ก็สวัสดีครับผม ผมโอ๊ตนะครับจากช่อง JAL นะวันนี้มากับน้องโมแล้วก็ ท่านผบนะครับ ก็นี่นะครับน้ำตก วันนี้มาเที่ยวน้ำตกนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นคอสนะครับมี นี่อยู่ตรงนี้ อะไรนะโจองโนทาคินะครับแล้วก็อันนี้ มีอีก3อัน ระยะทางก็ วิธีเดินนะครับวิธีเดินก็เดินหนีได้ เดินไปนี่ต่อด้วยอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็ ส่วนทางนู้นนะครับทางนู้นก็มีนี่ป้ายบอกนะครับสามารถขับรถไปได้นะครับหรือจะเดินผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมว่าเดินไม่ไหวอ่ะ อันนี้อยู่ตั้ง 2.8 กิโลนะครับ เดี๋ยวลองดู ไป นี่คือน้ำตกด้านหลังนะครับด้านหลังเห็นไหม สวยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้เขามีเหมือน ข้างหลังก็มีเหมือนเป็น อะไร เหมือนเป็นร้านอาหารนั่งกินได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เข้ามาถึงตรงนี้นะครับนี่ให้ดูบรรยากาศ นี่นะครับด้านหลังเข้ามาใกล้น้ำตกเลย ก็ตรงนี้น้ำตกตรงนี้นะเขาเรียกน้ำตกตรงนี้นะครับชื่อว่าน้ำตก โจองโนะ ทาคินะครับโจองนะครับน้ำตกโจอง น้ำตกเปลี่ยนเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ด้านในนะครับด้านหลังนี้มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูทางนะครับดูทาง โหเส้นทางแบบ ค่อนข้างจะ แคบนะครับแล้วก็ มีหิมะซากหิมะนะครับหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ทางนั้นค่อนข้างแคบมากนะครับแล้วก็ชันด้วย โอ้ อานาตาฮิดาริ นี่นะครับบรรยากาศริมทางนะครับ มองไม่เห็นละเมื่อกี้เห็นอ๋อนี่ น้ำตกนี้นะครับ สูงมาก อวสานน้ำตกนะครับพอดีว่าน้ำตกมันไม่มีที่จอดรถนะครับก็เลย พาน้องโมมาเดินเล่นนะตลาดแถวนี้นะครับตลาดวันนี้ตลาดปิดนะครับ มาที่นี่ก็ปิด เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นนะครับแล้วก็กลับบ้านกันนะครับผม อันนี้ ผิดแผนสุดๆผิดแผนจริงนะครับ เอาละก็คลิปนี้นะเป็น อีกหนึ่งคลิปนะที่เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ผิดคาดจริงนะเพราะว่า ปกติโดยสถานที่ทั่วไปของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีที่จอดรถนะครับแต่ว่า อะไรนะ โจองโนะ ทากิเนี่ย น้ำตกแห่งนี้เนี่ยมัน ที่จอด มีเฉพาะตรงอันที่แรกที่ผมไปนะครับส่วนมันจะมีอีก3ที่ ซึ่งต้องไปอีกอย่างตามป้ายที่เห็นนะครับว่า2กิโล700 เมตร2กิโล5กิโลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะต้องเดินขึ้นเขาไปอีกนะครับซึ่ง ถ้าผมมาคนเดียวหรือว่ามากับท่านผบ.2คนเนี่ย คิดว่าน่าจะเดินกันได้นะครับแล้วก็ <coughs> ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเพราะว่า ถ้ามีน้องโมมาด้วยเนี่ยก็เลยมีน้องโมมาด้วยนะครับก็เลยทำให้แบบ เดี๋ยวถึงเวลากินนมเขาเลยเนี่ยต้องให้นมอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับก็เลย ไม่สะดวกที่เดินไปนะครับก็ ทีแรกนึกว่าจะมีขึ้นไปก็จะมีที่จอดรถเล็กๆตาม น้ำตกแต่ละจุดนะครับแต่สรุปว่า ทางขึ้นก็แคบมากนะครับแล้วก็อันตรายมากนะครับ ก็ยังไงแล้ว ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับว่าโอกาสที่จะมา3คนพร้อมกันอย่างเงี้ยมีน้อยมากๆนะครับ ยังไงแล้วฝาก กด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ มีใครมีข้อเสนอแนะ มีข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับลาไปก่อนก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้ผิดพลาดจริง ผิดแผนนะครับ ไม่เชื่อ